ฮัลโหลสวัสดีทุกคนกับทู Pai Gub James นะครับ ก็วันนี้นะครับผมจะมาสปอยนะครับเป็นการ์ตูนอีกเช่นเคยนะครับผมที่รู้ๆกันว่าก็ดังในญี่ปุ่นนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นตอนเก่าอยู่นะ ชื่อตอนว่า เอ้ย ชื่อเรื่องว่าโดเรมอนนะครับ ตอนโนบิตะท่องอาณาจักรโฮ่งเหมียวนะครับผม โอเค เนื้อเรื่องจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับ เปิดเรื่องมานะครับผมก็คือโนบิตะเนี่ยเล่นนะครับเล่นเบสบอลกับพวกใจแอนกับซูเนโอะนะครับอยู่ดีๆเนี่ยลูกเบสบอลเนี่ยมันก็ตกลงไปในน้ำครับแล้วก็มีน้องหมาอยู่ตัวหนึ่งนะครับผมคาบลูกเบสบอลมาให้โนบิตะนะครับพอคาบมาให้นะครับผมอยู่ดีๆเนี่ยน้องหมาก็เผลอตกน้ำจมน้ำนะครับโนบิตะเนี่ยก็เลย ว่ายน้ำเข้าไปช่วยเหลือนะครับก็ทำให้ทั้งคู่เนี่ยก็รู้สึกแบบ น้องหมาเนี่ยก็รู้สึกว่า โนบิตะเนี่ยใจดีก็จะตามเขาไปนะครับส่วนโดเรมอนเนี่ยก็โดนใจแอนกับซูเนโอะแกล้งโดยการเอาหนูนะครับหนูของเล่นเนี่ยมา ไปหาโดเรมอนนะครับก็เลยทำให้โดเรมอนเนี่ยตกใจนะแล้วก็วิ่งหนีนะครับส่วนโนบิตะเนี่ยก็วิ่งหนีน้องหมานะครับเพราะว่าทางบ้านเนี่ยไม่ให้โนบิตะเนี่ยเลี้ยงหมานะครับและอยู่ดีๆเนี่ยทั้งคู่นะครับโดเรมอนกับโนบิตะเนี่ยก็เดินมาเจอกันวิ่งมาเจอกันนะครับ แล้วก็แอบนำหมาเข้ามาในบ้านนะครับเพราะว่าทางบ้านเนี่ยก็ไม่ให้โนบิตะเนี่ยเลี้ยงสัตว์อะไรก็แล้วแต่นะครับผม พอขึ้นมาในห้องนะครับโนบิตะเนี่ยก็เลี้ยงดูน้องหมาโดยการให้นมให้อาหารน้องหมาเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ได้ตั้งชื่อน้องหมานี้ว่าอิจินะครับส่วนโดเรมอนนะครับก็ได้เอาสติกเกอร์มาแปะนะครับเป็นสติกเกอร์ที่อยู่อาศัยให้น้องหมานะครับวันต่อไปเนี่ยโนบิตะเนี่ยก็ได้พาเจ้าหมาอิจิเนี่ยไปหาชิซุกะนะครับไปเล่นที่สนามเด็กเล่นเนาะแล้วก็พอกลับบ้านนะครับผม อิจิเนี่ยก็อยากเล่นกับโนบิตะนะครับแล้วก็ อิจิเนี่ยก็ไปเจอของเล่นที่โนบิตะเล่นกับคุณย่าตอนเด็กๆนะผมก็ทำให้โนบิตะเนี่ยย้อนความไปถึงเด็กๆนะครับแล้วก็เล่นให้อิจิดูนะครับ ตัดภาพไปฝั่งตลาดนะครับผมก็จะเห็นแมวนะครับผมที่จ้องจะขโมยปลาจากร้านค้านะครับพอขโมยเสร็จนะครับไอ้เจ้าของร้านเนี่ยก็ได้ทำร้ายร่างกายแมวนะครับโดยการที่ปาตุ๊กตุ่นแมวเนี่ย ใส่นะครับผมแล้วก็อิจิเนี่ยก็เห็นอะไรสักอย่างนะครับตรงผ้าม่านนะครับก็เป็นแมวตัวนั้นนะครับมานั่งจ่องหมองอยู่หน้าประตูครับ โนบิตะก็เลยสงสารนะครับผมก็เลยเอาแมวตัวนั้นเนี่ยเข้ามาเช็ดตัวให้แห้งนะครับเพราะว่าวันนั้นเนี่ยฝนตกด้วยไงครับ แต่แมวตัวนั้นนะครับก็เหมือนกลัวๆนะแล้วก็เข้ามากินนมที่โนบิตะเอามาให้นะครับผม เช้าวันรุ่งขึ้นนะครับผมชิซุกะเนี่ยก็ได้เอาแมว2ตัวนะครับมาให้โนบิตะนะครับซึ่งโนบิตะเนี่ยก็แบบเลี้ยงไม่ไหวแล้วอาหารไม่พอนะครับก็เลยทำให้นะครับโดเรมอนเนี่ยได้เอาเครื่องทำอาหารอัตโนมัตินะครับมาให้โนบิตะนะครับแล้วก็ฝูงสัตว์นะครับผม แต่แม่ของโนบิตะเนี่ยก็ได้ยินเสียงสัตว์พอดีนะครับผมก็เลยทำให้ doraemon เนี่ยเอาประตูวิเศษออกมานะครับแล้วก็ไปที่ที่แบบ โล่งโจ้งนะครับผมพอเข้าไปนะครับผมก็ได้เจอกับฝูงหมาเยอะแยะเลยนะครับก็ ตอนนั้นนะครับก็มีรถแทรกเตอร์นะครับที่จะเข้ามาขุดนะครับขุดหลุมนะครับ doraemon เนี่ยก็เลยเอาไฟฉายย่อส่วนนะครับย่อขนาดสัตว์ ทั้งหมดนะครับแล้วก็พาไป ที่ที่แบบโล่งโจ้งนะครับแล้วก็เอาสติกเกอร์ที่อยู่อาศัยเนี่ยมาให้น้องหมาอยู่ตรงนี้ก่อนนะครับแล้วก็มาเจอกับไจแอนท์ซูเนโอะนะครับและไจแอนท์ซูเนโอะเนี่ยก็เอาหนูนะครับมาหลอก doraemon อีกเช่นเคยนะครับผม โนบิตะนะครับผมก็เลยปิ๊งไอเดียนะครับแล้วก็เอาน้องหมาเนี่ยทั้งหมดเนี่ยไปใน Time Machine นะครับผมแล้วก็ย้อนเวลากลับไปเมื่อ หลายล้านปีนะครับ ปีที่แบบไม่มีใครที่เกิดขึ้นมานะครับแล้วก็ทำร้ายสัตว์ได้นะครับแล้วก็โนบิตะนะครับผมก็ได้นำ เครื่องทำอาหารอัตโนมัติมานะครับแล้วก็เอาปืนรังสีเพิ่มลดวิวัฒนาการใส่อิจินะครับผมแล้วก็สอนอิจินะครับในการทำอาหารอัตโนมัตินะครับเพื่อเอาไว้ใช้สำหรับให้เพื่อนฝูงนะครับในการกินและอิจินะครับก็ได้ทำสำเร็จนะครับอาหารก็ออกมานะครับทุกคนนะครับก็เลยต่างดีใจนะครับที่อิจิทำได้แล้วก็พากันไปเล่นกับสัตว์นะครับผม และโนบิตะนะครับผมก็ได้ปักธงนะครับไว้สำหรับเป็นแบบแลนด์มาร์คนะครับผมแล้วก็ต่างคนก็โนบิตะเนี่ยก็พากันกลับบ้านนะครับแล้วก็สัญญากับอิจิว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้อ่ะฉันจะมาหาใหม่นะครับผมพอกลับไปปุ๊บโนบิตะเนี่ยก็เผลอทำของเล่นนะครับตกลงไปนะครับและอิจิเนี่ยก็เลยพูดออกมาว่าโนบิตะนะครับ และโนบิตะเนี่ยก็ได้กลับบ้านไปนะครับ doraemon พอ doraemon รู้นะครับผม doraemon ก็แบบโมโหนะครับแล้วก็สุดท้ายก็ต้องยอมใจโนบิตะอยู่ดีนะครับผมแล้วก็พาไปที่ ยุคนั้นนะครับแต่นะครับก็เกิดปัญหาเกิดขึ้นนะครับผมเพราะว่า doraemon เนี่ยลืมปรับภูมิอากาศนะครับของ Time Machine ก็ทำให้ทุกคนเนี่ย มีอายุยืนยาวขึ้นนะครับแบบแก่ขึ้นนะครับแล้วก็ไปโผล่ที่ เมืองที่แบบ ไม่ใช่ยุคก่อนหน้านั้นนะครับเป็นเมืองที่ พัฒนาแล้วเพราะว่า Time Machine เกิดขัดข้องนะครับผมแบบ ผ่านมาประมาณ1,000 ปีแล้วนะครับผม ในเมืองยุคนั้นนะครับผมก็มีหมาแมวพูดได้นะครับผมแล้วก็เดินได้นะครับ doraemon ก็เลยเอาของวิเศษออกมานะครับก็คือแบบเครื่องใส่หูนะครับผมแล้วก็ทำให้แบบตัวเองเนี่ยสามารถแบบ กลายเป็น สัตว์ ในเมืองนั้นๆนะครับเพื่อแบบกลมกลืนนะครับผมแล้วก็ช่วยกันตามหาอิจินะครับผมแล้วก็ไปกินร้านอาหารร้านหนึ่งนะครับผมแล้วก็โดเรมอนเนี่ยก็ไปเจอกับโมโมจังหรือโกโกะจังนะ สรุปว่านะครับแมวตัวนี้นะครับก็ชื่อว่าซามิจังนะครับซามิจังนะครับก็ไม่ใช่ทั้งโมโมจังนะครับโกโกจังด้วยก็ไม่ใช่นะครับผมไปเอามาจากไหนก็ไม่รู้นะครับโอเคเข้าเรื่องต่อโดเรมอนนะครับก็ได้ไปหาซามิจังนะครับผมแล้วก็เอาของพิเศษให้หลายๆอย่างนะครับแล้วก็พอไปหา น้องซามิจังนะครับแล้วก็มีหมาตัวหนึ่งนะครับขโมยของวิเศษที่ doraemon ให้นะครับทุกคนก็ต่างกันพาไปจับนะครับผม ซูเนโอะก็วิ่งไล่นะครับทุกคนวิ่งไล่หมดเลยแล้วก็ทุกคนเนี่ยก็พากัน วิ่งตามนะครับจนถึง ขีดสุดนะครับ doraemon ก็เลยสะกดจิตนะครับโดยการให้ไอคนที่ขโมยเนี่ยลอยมานะครับผมแล้วก็อยู่ดีๆเนี่ยก็มี หมาที่เหมือนอิจินะครับวิ่งมาขโมยต่อนะครับผมและสุดท้ายนะครับก็ ไอโนบิตะเนี่ยก็วิ่งตามหาหมาตัวนั้นนะครับหมาตัวนั้นเนี่ยก็ได้เอาของพิเศษที่ doraemon ให้นะครับ โยนมาให้โนบิตะนะครับแล้วก็มาพูดกับโนบิตะนะครับก็นึกว่าหมาตัวเนี้ยชื่อว่าอิจินะครับแต่สุดท้ายนะครับไม่ใช่นะครับผมแต่ที่จริงแล้วเนี่ยเขานะครับก็ชื่อว่าฮาจิ นะครับผม ฮัจจิและก็ผองเพื่อนนะครับผมก็ได้พูดถึงเมืองเมืองนะครับผมเพราะว่าพ่อแม่ของเพื่อนของฮัจจินะครับโดน ลักพาตัวไปแบบเหมือนขี้ข้านะครับผมก็เลยทำให้โนบิตะกับ doraemon เนี่ย คือเข้ามาช่วยเหลือนะครับช่วยเหลือพวกฮัจจินะครับผมแล้วก็ช่วยกันตามหาอิจิด้วยนะครับผม วันรุ่งขึ้นนะครับผมพวก doraemon นะครับก็พากันไปเล่นในสวนสนุกนะครับผมก็แบบต่างกันก็พาเล่นนะครับแบบ เล่น รถไฟเหาะบ้างอะไรบ้างคันโยกอะไรอย่างนี้นะครับผมรถไฟใต้ดินอะไรก็ว่าไปนะครับผมแล้วก็ส่วนพวกของฮัตจินะครับผมก็พากันไปแบบ จะไปล้วง ความลับแล้วก็ไปตามหาพ่อแม่นะครับผมโดยการที่แบบขุดหลุมนะครับแบบตามใต้ดินนะครับแล้วก็เจาะไปนะครับผม และอยู่ดีๆนะครับอุกกาบาตก็ตกมายังโลกนะครับผมแล้วก็พื้นที่เหล่านั้นนะครับก็แบบ อยู่ดีๆนะครับพอวิ่งหนีนะครับก็ตกลงไปในหลุมนะครับผมแล้วก็ไปเจอกับพวกของฮัตจิพอดีเลยนะแบบบังเอิญกันมากเลยนะครับผม ในระหว่างนั้นนะครับดินนะครับหินเนี่ยมันจะเข้ามาทับตัวฮัตจินะครับโนบิตะเนี่ยก็เลยเข้าไปช่วยนะครับผม doraemon เนี่ยก็เลยจะไปช่วยโนบิตะนะเพราะว่าโนบิตะกับฮัตจิเนี่ยติดอยู่ในนั้นนะครับ doraemon ก็เลยเอาถุงมือนะผมมาขุดนะครับขุดให้หินออกไปนะครับผมและก็ สุดท้ายก็ช่วยโนบิตะได้นะครับผมแล้วก็พากันไปใต้ดินนั้นนะครับ ขุดไปขุดมานะผมก็เหมือนที่แบบโดเรมอนเนี่ยก็เหมือนจะหมดแรงแล้วนะครับ ก็เลยยก ให้ใจแอนต่อนะครับ แต่ใจแอนเนี่ยก็ขุดแรงเกิน ตัดภาพมาฝั่งของรัฐบาลนะครับผมก็คุยกันถึงเรื่องที่อุกกาบาตมันตกลงมายังโลกของ หมาแมวนะครับผม แต่ตัดภาพไปยังจุดเดิมนะครับก็คือ โนบิตะกับใจแอนแก๊งฮัจิกับโดราเอมอนเนี่ยก็ได้ขุดมาถึงสิ้นสุดแล้วนะครับ ก็ได้เจอกับพ่อกับแม่ของฮัจิแล้วก็ผองเพื่อนนะครับผม ในทันใดนั้นนะครับผมโดราเอมอนแล้วก็ผองเพื่อนนะครับผมก็ถูกจับจนได้นะครับผมแต่โดเรมอนเนี่ยก็ได้ใช้ของวิเศษนะครับในการช่วยเหลือ แต่โดเรมอนเนี่ยก็ได้ยินเสียงของชามิจังร้องแบบขอความช่วยเหลือนะครับโดเรมอนก็เลยฝากโนบิตะให้แบบช่วยเหลือเพื่อนๆนะครับโดเรมอนก็จะไปช่วยชามิจังนะครับ แต่สุดท้ายทั้งหมดนะครับ ก็ถูกจับตัวไปนะครับผมเพราะว่าโดเรมอนพลาดท่าแล้วก็โดเรมิตะเนี่ย ทำของวิเศษของโดเรมอนพังก็เลยโดนจับตัวไปนะครับ ตัดภาพมาทางฝั่งของเนโกเจล่านะครับผมก็ได้จับตัวโดเรมอนมานะครับเป็นตัวประกันที่เอาไว้ช่วยสร้าง time machine ต่อนะครับ และก็นะครับเนโกเจล่าเนี่ยก็ได้เปิดโปรเจคเตอร์นะครับเรื่องที่ประธานาธิบดีนะครับได้พูดถึงเรื่องอุกกาบาตตกมานะครับผมแล้วก็คนทั้งเมืองของ ที่นั่นนะครับก็ได้ดูที่ประธานาธิบดีพูดถึงเรื่องอุกกาบาตตกนะครับ แล้วก็จะได้พากันไปอพยพไปอีกดาวดวงหนึ่งนะครับ แต่สิ่งที่เนโกเจล่านะครับคิดไว้ไม่ได้ต้องการแค่เพียงย้ายไปยังนอกโลกนะครับ แต่ต้องการย้ายไปยังอนาคตนะครับ เพื่อต้องการให้มนุษย์เนี่ยไปเป็นสัตว์เลี้ยงของพวกหมาแมวนะครับผม เพราะว่าเนโกเจล่าเนี่ย มาจากบรรพบุรุษของแฉะนะครับ ก็ย้อนความที่โดน พ่อค้าเนี่ยปาของใส่นะครับ ทุกคนน่าจะจำได้อยู่เนาะ พูดถึงรูปก็มาเลยนะครับผมเหมือนมีพลังจิตยังไงก็ไม่รู้ โอเค ช่างมันนะครับ โอเค เรามาเล่าเรื่องกันต่อเนาะ เนโกเจล่านะครับผมก็ได้พูดกับโดเรมอนเรื่องที่จะย้ายไปยังโลกอนาคต และต้องการให้โดเรมอนเนี่ยช่วยเหลือทางด้าน time machine นะครับ แล้วก็เนโกเจล่าเนี่ยได้จับ ชื่อว่าอะไรนะ ชื่อว่าน้องชามิจังของโดเรมอนนะครับผมเอาไว้เป็นตัวประกันตรงทางรถไฟนะครับ ก็คือจับตัวชามิจังเป็นตัวประกันเพื่อให้โดเรมอนเนี่ยช่วยเหลือทางด้าน time machine นะครับเพราะว่าต้องการเศษเสี้ยวของอะไรนะ โดราเซียมนะครับผมไม่ใช่เศษเสี้ยวสิมันต้องเป็นแบบใหญ่โตมโหฬารมากๆนะครับในการที่จะใช้ในการต่อเชื่อมกับ time machine นะครับ โดราเอมอนนะครับก็เลยตอบตกลงที่จะช่วยซ่อมปืนรังสีวิวัฒนาการแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของ Time Machine นะครับผมโดยไม่รู้ว่า น้องชามิจังนะครับของโดเรมอนเนี่ยเป็นฝ่ายของเนโกเจล่านะครับ และเนโกเจล่าเนี่ยก็ได้ทำการทุบหัวโดเรมอนจนสลบไปเลยนะครับ และโดราเอมอนนะครับก็ถูกจับตัวไปยังบนยานของเนโกเจล่านะครับ ส่วนฮัจจินะครับผมฮัจจิเนี่ยไม่ได้เป็นคนที่ถูกจับไปเนาะก็เลยเห็นโดเรมอนที่ถูกจับตัวไป แล้วก็วิ่งเข้าไปช่วยเหลือนะครับฝั่งของโนมิตะแล้วก็ผองเพื่อนนะครับ พอฮัจจินะครับช่วยเหลือโนมิตะเสร็จนะครับ แล้วก็ฮัจจิเนี่ยก็เลยบอกว่าโดเรมอนเนี่ยถูกจับตัวไปนะ อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ทั้งคู่เนี่ยก็เลยช่วยกันคิดหาวิธีที่จะไปช่วยเหลือโดราเอมอนนะครับ และทั้งคู่นะครับก็ได้บุกไปยังห้องของเนโกเจล่าได้นะครับ โดยที่ฮัจจิเนี่ยก็ต่อสู้กับเนโกเจล่าแต่ก็ต่อสู้ไม่ไหวนะครับ โดเรมอนที่หนีออกมาได้นะครับ ก็เลยช่วยทั้งคู่เนี่ยช่วยต่อสู้กับเนโกเจล่าเองนะครับ ส่วนโนมิตะกับฮัจจินะครับก็แอบย่องเข้าไปปิดสวิตช์ time machine นะครับ แต่โดราเอมอนนะครับก็พลาดท่าให้กับเนโกเจล่านะครับผมเนโกเจล่าเนี่ยก็เลยบอกให้ชามิจังเนี่ยกดสวิตช์นะครับผมที่จะให้เครื่องทำการนะครับ แต่ชามิจังเนี่ยก็ไม่ยอมทำนะครับ ก็เลยโดนเนโกเจล่าเนี่ยฟาดไปเต็มที่เลยครับทำให้โดเรมอนเนี่ยโมโหจนตัวสีแดงเลยครับผมแล้วก็ทำให้โดเรมอนเนี่ยไปทำร้ายจนชนะในที่สุดนะครับ ทันใดนั้นนะครับผมอุกกาบาตเนี่ยก็ได้ตกมายังฐานทัพของเนโกเจล่านะครับ ก็เลยทำให้ฮัจจิเนี่ยโดนกระแสน้ำนะครับพัดลงไปนะครับผม แต่ของเล่นของโนมิตะที่เคยไว้กับอิจินะครับผมก็ได้เผยตัวขึ้นมาของฮัจจินะครับ ก็เลยทำให้ฮัจจิเนี่ยจำความได้นะครับผมว่าตัวเองเนี่ยคืออิจินะครับ และในตอนนั้นนะครับโนมิตะเนี่ยก็ได้สัญญากับอิจิว่าเดี๋ยวโนมิตะเนี่ยจะกลับมานะครับ แต่อิจิก็รอรอรอจนรอไปนานๆนะครับโนมิตะก็ไม่มาสักทีนะครับ จนอิจิเนี่ยเป็นประธานาธิบดีนะครับ แล้วก็ได้สร้าง time machine เนี่ยเพื่อกลับไปหาโนมิตะนะครับผม แต่ time machine เนี่ยก็ได้เกิดปัญหาบกพร่องนะครับผมทำให้อิจิเนี่ยถูกยังไงอะถูกกระแสของ time machine เนี่ยทำให้ตัวเองกลับไปเป็นเด็กอีกครั้ง แล้วก็จำอะไรไม่ได้นะครับผมก็เลยทำให้ตัวเองเนี่ยจำโนมิตะไม่ได้นะครับผมโนมิตะนะครับผมก็ได้ช่วยอิจินะครับขึ้นมาจากน้ำนะครับผมและทุกคนทั้งสองเนี่ยก็ได้เข้ามากอดกันนะครับผมแต่ก็กอดกันได้ไม่นานนะครับ ข่าวร้ายก็เกิดขึ้นแล้วนะครับผมว่าโดราเซียมที่จะเอาไว้ ใส่ในยานอวกาศที่จะเอาไป ย้ายไปนอกโลกนะครับผมได้จมลงไปในน้ำนะครับผมก็จะไม่มีโดราเซียมใช้แล้วนะครับในทันใดนั้นนะครับหูหมาของโนบิตะนะครับก็ได้หลุดออกมาก็เลยทำให้ทุกคนตกใจเนี่ยว่าเฮ้ยมันเหมือนกับโนบิตะซังเทพเจ้าของเมืองในดินแดนนี้นะครับก็เลยทำให้อิจิเนี่ยนึกออกได้ว่ารูปปั้นของโนบิตะซังเนี่ยทำมาจากโดราเซียมทั้งตัวนะครับผมทุกคนก็เลยเข้าไปขนรูปปั้นอันนั้นนะครับ พอเอารูปปั้นออกไปได้นะครับผมในโกเจล่านะครับก็ตามมาขัดขวางนะครับผมแต่ฝั่งของโนบิตะก็ได้เอาการชนะได้นะครับด้วยการที่เอาของเล่นที่ให้กับอิจิไว้นะครับผมเอามาทำการใช้ไฟฉายขยายส่วนนะครับเอาไปโขกหัวของเนโกเจล่านะครับผมก็เลยทำให้ เป็นฝ่ายชนะนะครับ ในทันใดนั้นนะครับผมประชากรชาวโฮ่งเหมียวเนี่ยก็ได้ทำการเดินทางไปยังดาวดวงใหม่นะครับโนบิตะกับอิจินะครับผมก็ได้ล่ำลากันเป็นครั้งสุดท้ายนะครับผมก่อนที่จะแบบจากกันแล้วก็ไม่ได้เจอกันอีกเนาะและสุดท้ายพอลาจากกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ได้ทำการจากกันโนบิตะก็กลับบ้านฝั่งของอิจิก็ได้ทำการย้ายไปยังดาวดวงใหม่นะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้แล้วนะครับผมก็ถ้าใครอยากให้สปอยหนังเรื่องอะไรหรือจะให้สปอย doraemon ตอนไหนก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ขอบ๊ายบายก่อนนะครับก็ลาก่อนสวัสดีครับ